จากช่วงเวลาประมาณตี 3 เศษของวันที่ 14 สิงหาคม 2562 ขณะที่นางสาววรัชยาชัยจินดาเจ้าหน้าที่ธุรการโรงพยาบาลภูมิพลกรุงเทพมหานครขับขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งอาหารเหลวให้กับผู้ป่วยใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตขับขี่ไปถึงใกล้กับสำนักงานเขตจตุจักรก็มีรถกระบะขับเฉี่ยวชน จนนางสาววรัชยาล้มลงแต่กลับไม่หยุดให้การช่วยเหลือพร้อมกับเร่งเครื่องขับหลบหนีมุ่งหน้าไปห้าแยกลาดพร้าว จนทำให้นางสาววรัชยาต้องเข้ารับการรักษาผ่าตัดเนื่องจากซี่โครงหัก30ซี่ทิ่มเอาม้ามและมีเลือดออกในสมองก่อนที่นายชัยพฤกษ์ปัญญาสิทธิ์38 ปีผู้เป็นสามีได้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลวิภาวดีรังสิตแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเพราะยังไม่สามารถติดตามคนขับรถกระบะคู่กรณีได้จึงได้วิงวอนให้สื่อและพลังโซเชียลช่วยกันติดตามผู้ขับขี่รถกระบะคู่กรณีให้มารับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเพราะขณะนี้ครอบครัวของผู้บาดเจ็บได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอย่างมาก วันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาสน.วิภาวดีรังสิตนายชัยพฤกษ์ปัญญาสิทธิ์38 ปีผู้เป็นสามี ของนางสาววรัชยาชัยจินดาผู้ได้รับบาดเจ็บก็เดินทางเข้าพบตำรวจ รองผู้กำกับการสอบสวนสน.วิภาวดีรังสิตก่อนเข้าพบนายชัยพฤกษ์ก็เปิดเผยว่าสามารถติดต่อกับคู่กรณีได้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ก็นัดเจรจากับคู่กรณีให้มารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นกับแฟนของตัวเองโดยตั้งแต่เริ่มไม่เห็นเหตุการณ์อะไรเลยตนก็เดินทางไปหากล้องเอาเองไม่ว่าจากทางกทม.ทางด่วนแต่ก็เห็นภาพไม่ชัดเจนกระทั่งมีคนขับรถคันหนึ่งเห็นเหตุการณ์เก็บภาพเอาไว้ได้นำมามอบให้กับตัวเองซึ่งวันนี้ก็ได้พานางสาววรัชยาผู้เป็นแฟนที่ได้รับบาดเจ็บมาด้วย โดยแฟนอาการยังไม่ดีขึ้นร่างกายทางด้านซ้ายก็จะชา ต้องพาไปกายภาพขณะเดียวกันก็มีร่องรอยเย็บแผลทางด้านขอบตาซ้ายเจ็บที่หน้าอกและเดินไม่สะดวกต้องใช้เครื่องช่วยพยุงจะต้องไปหาหมอทุก2 สัปดาห์ตอนนี้ยังคงค้างค่าชำระรักษาพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตรอยู่จำนวนเงิน 39,000 บาทวันนี้นัดคู่กรณีมาตกลงค่าเสียหายคือเงินที่ติดค้างค่ารักษาพยาบาลเงินซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ค่ารักษาพยาบาลที่จะต้องไปหาหมออีกเพราะตอนนี้รายจ่ายทั้งหมดตกอยู่ที่ตัวเองคนเดียวและต้องดูแลลูกอีก2 คนที่ยังเรียนอยู่ต่อมานางสาวทิพย์สุคน50 ปีอาชีพรับจ้างเลี้ยงเด็กย่านประชาชื่นคู่กรณีก็เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนพร้อมทั้งขอโทษนางสาววรัชยาชัยจินดาผู้ได้รับบาดเจ็บโดยนางสาวทิพย์สุคนก็ได้เปิดเผยก่อนเกิดเหตุนะตนได้ขับรถยนต์ฟอร์ดสีขาวทะเบียน6กไก่ยผู้หญิง197กทม.
เป็นรถยกสูงเพื่อที่จะไปส่งลูกที่คลองเตยเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุดังกล่าวก็ได้ยินเสียงสะดุดแต่ก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติกระทั่งลูกชายมาบอกหลังเกิดเหตุ3วันจึงเข้าพบพนักงานสอบสวนและตนไม่รู้จริงๆว่าไปเฉี่ยวชนยอมรับว่าผิดและชดใช้ทุกอย่างขณะที่ทางตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนรถผู้อื่นเสียหายและมีผู้ได้รับอันตรายแก่กายสาหัสแล้วหลบหนีไปไม่หยุดให้การช่วยเหลือตามสมควรและไม่แจ้งเหตุให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงทราบทันทีและไม่แจ้งชื่อตัวสกุลและที่อยู่ของตนหมายเลขทะเบียนรถแก่ผู้ได้รับความเสียหายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เหมือนกับว่าคู่กรณีเขาหลบหนีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามในคลิปอะครับ พลเมืองดีให้มา ก็แฟนก็ขับรถมาตามเส้นแล้วก็โดนปาดไปเลย
แล้วได้ถามคู่กรณีไหมคะว่าแบบทำไมถึงหนีหรือว่าไม่รู้สึกตัวหรืออะไรยังไง
ก็อันนั้นก็ยังถามอยู่หน่อยนะเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องว่าเฉี่ยวชน
แล้ววันนี้ถ้าเกิดทางคู่กรณีเขาจะเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยเราพร้อมที่จะชดใช้ให้ไหม
ชดใช้ค่ะเพราะว่าเราไปโดนเขาจริงๆเพราะว่าพี่ก็ยอมรับว่าถ้าเป็นเพราะพี่ไม่ได้หนีถ้าพี่รู้พี่ต้องจอด เพราะพี่ช่วยเหลือคนมาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้นี่เราติดต่อมาเองเหรอหรือว่าตำรวจติดต่อไปคะ
ค่ะ อันนี้ติดต่อมา วัน
ทำไมถึงรู้ว่าทำไมถึงติดต่อมาคะ
ก็มีคือลูกอยู่ตรงวิภาวดีคือเพื่อนของลูกอยู่ตรงวิภาวดีเนี่ยค่ะอะไร20อะไรอยู่แถบนี้แหละแล้วทีเนี้ย มันมีลักษณะเหมือนที่บอกมาว่าประมาณนี้แล้วมันเหมือนรถเราหรือเปล่าเวลานี้ เราเข้าใจเพราะเขาเอาไปลงเฟซ แล้วทีนี้ลูกก็เลยบอกถ้าใช่เดี๋ยวแม่ติดต่อไปเองเพราะว่าเราโดนเขา คือเราต้องรับผิดชอบ คือเราไม่หนีค่ะ